วันนี้บ้านอาชิงเชงเม้งค่ะ ก็เลยอยากพาทุกคนไปดูว่าวันเชงเม้งเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้ก็คือต้องตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าต้องเตรียมของต่างๆ ไปเซ่นไหว้ พอถึงวันเชงเม้งของทุกปีนะคะญาติๆของเราก็จะมารวมตัวกันค่ะ ในครัวก็จะมีแม่แล้วก็พวกพี่ๆนะคะ คอยดูแลส่วนด้านนอกก็จะมีพวกเด็กๆ คอยทำกระดาษเงินกระดาษทองกันค่ะ มีน้องๆถามกันเยอะมากเลยนะคะ ว่าอาชิงเป็นคนอะไร ที่จริงแล้วอาชิงเป็นคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ แล้วพี่ก็ไม่ได้อยู่ที่จีนนะคะ พี่อยู่ที่ไทยค่ะ เมื่อเตรียมของครบแล้วเราก็จะยกของต่างๆนะคะ ขึ้นรถแล้วก็ไปไหว้บรรพบุรุษกันค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ถึงที่หมายกันนะคะ แต่ว่ารถไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว เราก็เลยต้องเดินเอาค่ะ และทางเดินเท้าก็ไม่ได้เดินสบายๆนะคะ ทุกคน แต่ละคนก็คือมองแต่เท้าตัวเองค่ะ กลัวสะดุดล้ม ส่วนเราก็เพื่อคอนเทนต์ก็คือไม่กลัวค่ะ ถือกล้องเดินไป วันเชงเม้งเราก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ อันนี้ก็คือทางญาติเตรียมมาค่ะ แล้วก็จะมีทองคำแท่งแบบนี้ด้วย เอาจริงถ้ามันเป็นของจริงก็คืออยากได้แท่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ ไม่ได้มีแต่กระดาษเงินกระดาษทองอย่างเดียวนะคะ พวกเสื้อผ้านาฬิกาแล้วก็พวกรถก็มีค่ะ ส่วนทางคุณพ่อก็กำลังเตรียมของเซ่นไหว้อยู่นะคะ และทุกคนก็จะได้ธูปคนละหนึ่งมัดค่ะ ส่วนทางนี้ก็คือกำลังเซลฟี่ค่ะ นานๆเจอกันทีก็ขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย วันเชงเม้งปีนี้เราก็จัดตรงกับวันสงกรานต์เลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเล่นน้ำเลย เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะวางธูปไว้รอบหลุมเลยค่ะ ตามความเชื่อของจีนแล้วถ้าเรามาไหว้บรรพบุรุษเราก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีบรรพบุรุษคอยคุ้มครองค่ะ อาหารที่เราเซ่นไหว้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ แต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันค่ะ บางบ้านก็คือจะทำของที่บรรพบุรุษชอบนะคะ ส่วนบ้านอาจิงก็มีเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นแล้วก็ยำแตงกวาที่พี่ๆเขาทำนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะยำวุ้นเส้นแบบจีนยูนนานแล้วก็มีปลานิดนึงค่ะ เมื่อเราทำการไหว้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเคลียร์อาหารที่เรานำมาค่ะ คุณพ่อบอกว่าคนที่มาเซ่นไหว้ทุกคนต้องทำการกินอาหารเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำตามค่ะ บรรยากาศในการเชงเมงก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศก็คือจะร้อนนิดนึง ช่วงนี้อาจิงก็จะลงคลิปน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้สอบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย